เจ้าก็จะได้กินคอหมูย่างคางหมูย่อ
คอหมูย่าง
ไปซื้อคอหมูย่างวันที่สาม
今日行か行くの？
เออ
あ、マジで。มีคอหมูย่างไปครับ
เย้ในที่สุดก็ได้กินคอหมูย่างแล้ว คอหมูย่างของหนูชูเร็ว เย้
ญี่ปุ่นวันไหนอ่ะ
สิบเก้า
สิบเก้าแวะมาก่อนกลับนะ
ครับ ครับ
โหวันนี้ให้หมูมาตัวเลยเนี่ย
サービス
ซาบิสแล้ว
すごいね。嬉しいわ。
คอหมูย่างแบบมี service พิเศษ กินอันเนี้ยนะหมักขึ้นห้ากิโลแน่นอนจิ้มอันนี้
ถ้าทำจะเป็ด
ไม่เป็ดสิเมื่อกี้ก็กินไป
อืมอืมอร่อย
สมการรอคอยไหมคะ น้องกะชอบอาหารอีสานนะ
おいしい。
ส้มตำเนี่ยสามวันแล้วเนี่ย
うん。
ส้มตำไทยปู อร่อยใช่ไหม
อร่อย
ที่บ้านพ่อไม่ค่อยใส่เสื้อนะคะ ไม่มีเสื้อผ้าจะใส่
No money
เอาอย่างขนมเอาขนม
เกิดมาโตขึ้นมาก็ไม่เคยเห็นพ่อใส่เสื้ออยู่บ้านเลยใช่ไหม
ビーム生まれてから僕シャツ着るの見たことないと思う。
そう、いつもご飯の時は来てない？
ใส่ตอน
うん、着てない。
ใส่ตอนไปทำงาน
仕事行く時だけ。
ตอนไปโรงแรมหรูๆรองเท้ามันแผลบ
ไม่กินจะอยู่อะไร
สงสัย
ต้องบีบมะนาวมัน
สงสัยชาติที่แล้วเป็นแมวน้ำอ่ะพ่อ
先生、俺は朝らしかもしれない。ทำไมไม่ใส่เสื้อ
暑い。เพราะว่าร้อน
อยู่เป็นเพื่อนพ่อใช่ไหม ตอนนี้เราอยู่ที่เซ็นทรัลเวสเกตนะคะ
ร้านอาหารญี่ปุ่นเยอะมาก
カツヤ、
ว้าว
สุกิยะ
いやかかし、これは何？
してるかかし、
秋吉。
ヨシさん。
ラーメン。食べ物屋さん多くない？ <laughs> ここはどこですか？
อ่ะเราจะมาต่อยกันนะคะ เอามือขวาก่อน เอื้อโห
あれ？
หนึ่งสองสามマジでマジでマジで
左弱い。
どうしたの？
あ、バドミントンで遊んでたら、羽が隣の家に入っちゃった。
สวัสดีครับ ขอเข้าไปเก็บลูกแบดได้ไหมครับ ขอเข้าไปเก็บลูกแบดได้ไหมครับ
สวัสดีครับ ขอโทษนะครับ ขอเข้าไปลึก เข้าไปลึกแปดได้ไหมครับ
เข้าไปเก็บลูกแบด
เข้าไปเก็บลึกไปลึก
ลูกแบด
ลึกแปดสวัสดีครับ ขอโทษนะครับ ขอขอเข้าไปเก็บลูกแบดลูกแบดได้ไหมครับ
ตรงไหนคะ
อันนี้ขอโทษนะครับคนญี่ปุ่นครับขอบคุณมากครับ次気をつけます。
ฮะ
次気を
จะระวังครับ
ชนะวังครับชนะวัง
<laughs> 走るのが好きだった？今好きじゃないの？
準備好きだったよ。大好きだった。でも食べるのがもっと好きになっちゃった。じゃあね。ういよ、バカじゃん。สบายดีมาก
คลิปสนุกๆของบีมยังมีอีกเยอะแยะเลยนะคะ อย่าลืมติดตามช่องของบีมกันด้วยนะ และอย่าลืมกดกระดิ่งที่อยู่ข้างๆปุ่มกดติดตามด้วยนะคะ เวลาที่บีมอัพวิดีโอจะได้เข้ามาดูกันได้เลยทันที